น้องบีชี้ช่องทางรวย สวัสดีค่ะ น้องบี MC ช่อง Mini Mall All Outlet นะคะ ก็ต้องขออนุญาตเกริ่นก่อนเลย ชื่อนางสาวณัฐนิชามาตาลานค่ะทำงานมาระยะหนึ่งแล้วนะคะ พี่ๆหัวหน้าไลน์นะคะ ก็มาถามว่า แกทำไมไม่ลองทำคอนเทนต์ปักตะกร้าหารายได้เสริมกันล่ะ ด้วยความที่เราก็ใหม่ในวงการนี้เนาะน้องบีก็เลยตอบไปว่า ทำไงอะพี่ทำไม่เป็นนะ <laughs> เนาะ พี่ๆเขาก็สอนทำค่ะ ถ้าพี่ท่านไหนนะคะทำไม่เป็นชมตามคลิปนี้ได้เลยเนาะ ด้วยความที่เราก็ขี้สงสัยด้วย เราก็ถามต่อเลยว่า พี่แค่ทำคลิปอะปักตะกร้าง่ายๆ แค่นี้มีมือถือเครื่องเดียว มันจะได้เยอะขนาดนั้นเลยเหรอใช่ไหม พี่หัวหน้าอะไรก็บอกว่า แก บางเดือนอะพี่ๆ creator อะเขาอะได้ค่าคอม 15,000ถึง25,000ต่อเดือนกันเลยทีเดียว อยู่ที่นะคะความขยันเนาะความ create ของคลิปนั้นๆเลยนะจ๊ะ น้องบีก็เลยลองทำดูบ้าง เฮ้ย สรุปคือมันได้จริงเว้ยแก มันก็เป็นรายได้เพิ่มนะคะ รายได้เสริมอีกช่องทางหนึ่งเนาะนอกจากเงินเดือน พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ อยากมาเป็นครอบครัวเดียวกันเนาะลองทำตามกันนะคะ